สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญนะ มีอยู่ตำแหน่งใบแรก ไพ่ห้าเหรียญคือไพ่ปัญหาด้านการเงินนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึง เรื่องของหนี้สินนะคะ หรือเรื่องของปัญหาการเงินต่างๆนะ ยังต้องรอบคอบนะคะ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากแหละ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่เตือนเรื่องของการเงินนะ หรือต้องระวังนะคะ หรือว่าต้องควบคุมนะคะ กับเรื่องของการใช้จ่ายนั่นเอง แต่เดือนนี้ก็ยังอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามานะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก ก็คิดว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์น่าจะเป็นการเสียออกไปเพื่อซื้อความสุขนะ หรือเสียออกไปนะ เพื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น แล้วก็โอกาสต่างๆยังเข้ามาด้วยนะ ตำแหน่งของไพ่ใบใหญ่ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวดี แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ รวมถึงนะคะในเรื่องของสิ่งนะคะที่เป็นปัญหาเก่าๆนะ ก็จะกลับมาแก้ไขได้แล้วก็เกิดความชัดเจนมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีนะ หน้าที่จะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่อง และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้อาจจะนะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง หรือว่าเป็นเดือนที่เราต้องเข้าไปปรับความเข้าใจกับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของช่วงเวลาการทำงานต่างๆนะคะ อาจจะนะคะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นเรื่องของช่วงเวลาก็ได้คือบางทีบางคนเนี่ยจะไปติดต่องานน่ะกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนก็ได้ หรือว่านะคะในเรื่องของการที่เราจะไปติดต่อในเรื่องของการทำงานต่างๆ เราก็ต้องไปก่อนเวลานิดนึงนะคะ จะทำให้นะคะไม่มีปัญหาคืออย่าไปสายอ่ะไม่งั้นอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งนะกับตำแหน่งนี้ได้นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกัน อาจจะมีเรื่องของความคิดที่จะซื้อที่ซื้อบ้านนะคะ เกิดขึ้นก็ได้ อันนี้มันก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่อาจจะเข้ามาคุยกันหรือเคลียร์ปัญหาหรือถูกควบคุมอ่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะดังนั้นก็ต้องไประวังในตำแหน่งนี้บ้าง แล้วก็ไปปรับความสัมพันธ์ให้มากหน่อยนะคะ หรือบางคนก็ผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาสุขภาพ เราก็เป็นช่วงที่ต้องดูแลใส่ใจนะตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยนะคะ สำนักงานร้านค้าถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เพียงแต่เดือนนี้พยายามอย่าทำบ้านหรือร้านให้มืด ต้องทำให้เกิดความสว่าง ทำให้เกิดความสะอาดนะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของอ่าการดึงดูดด้านการเงินไหลเข้าตัวบ้านหรือตัวร้านมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ ก็ยังเป็นอิทธิพลของค่าใช้จ่ายแหละ ฉะนั้นยังต้องแบบดูแลหรือใส่ใจหรือต้องทำความสะอาดหรือทำให้เกิดความสว่างสดใสในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านนะคะ ในตำแหน่งนะของญาติพี่น้องนะคะ ถือว่าส่งผลดีนะคะ ญาติพี่น้องจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจในตำแหน่งนี้ ในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่ง บริวารที่ขยันมากๆ เข้ามาช่วยเหลืองาน ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็จะมีข่าวดีด้านการทำงาน เรื่องของธุรกิจ เรื่องของหน้าที่นะต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้า หรือยังเข้ามาสนับสนุนดวง การทำงานของคนที่เกิดวันเสาร์อยู่นะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานนี้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น ในตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ ซึ่งทำให้ส่งผลด้านดีมากๆกับคนที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะคะการทำงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ขึ้นไพ่งานถึงสองใบนะ ก็ถือว่างานยังมาก แล้วก็ยังเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้วย คือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะ นี่ถือว่ายังไงก็เกิดโอกาสนะ รวมถึงนะอาจจะมีเรื่องของการทำงานหรืองานชั่วคราวเข้ามาด้วย หรือบางคนก็กำลังนะคะที่จะเดินเรื่องไปทำงานที่ต่างประเทศ อันนี้มองว่าการทำงานทุกอย่างนี้ยังไงก็เกิดโอกาสนะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาด้วยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ บางคนที่กำลังทำเรื่องยกย้ายอยากจะไปทำงานที่เก่านะ ไพ่ที่เก่าก็ขึ้นแล้วนะคะ หรือว่านะคะในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่เราทำณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่เกิดโอกาสแน่นอนนะ แล้วยังทำให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยต้องมองว่าห้าเหรียญขึ้น แล้วก็รอบคอบสักนิดนึงละกัน แต่มองว่าเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เราแบบอาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช็อปเข้ามาบ้างนะ ก็ไประวังตรงส่วนนี้ละกันนะ เรื่องของการช็อปที่เกินตัวก็อาจจะทำให้เป็นหนี้เป็นสินได้ หรือการทำธุรกรรมการเงินนะคะ ที่เกิดขึ้นทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เราก็ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะคะ แต่ถือว่าดวงการเงินเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้แย่อะไรนะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ที่เข้าหานี่เป็นไพ่ที่ดีด้วยนะ คนที่เป็นหนี้เป็นสินถามว่าจะสามารถนะคะใช้หนี้ใช้สินหมดไหม ก็คือมีโอกาสที่จะใช้หนี้ใช้สินหมดนั่นแหละนะคะ หรือว่าในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนต่างๆนะ ก็ต้องอดทนนิดนึง คือบางคนลงทุนไปแล้วไงนะ อีกประมาณห้าเดือนน่ะนะ ในเรื่องของการเงินหรือกำไรก็น่าจะเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นถือว่าการเงินก็อยากให้ระวังค่าใช้จ่ายแล้วกัน แต่การเงินไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะคะ แล้วก็ยังสามารถแก้ไขไปได้ หรือยังทำให้การเงินการทองนี่เกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคะคนไหนที่มีคนยืมเงินไปแล้ว ถามว่าจะได้คืนไหม ปกติไพ่ห้าเหรียญนี่การเงินมันเป็นศูนย์นะ มันไม่น่าจะได้คืน แต่ว่ายังอิทธิพลของไพ่นะคะ เงินเก่าขึ้นมาอยู่ ฉะนั้นคนไหนที่ถูกยืมเงินไปแล้ว ก็ลองกลับไปคุยอีกรอบนึงนะ ไปเจรจาหรือไปขอเงินคืนดีๆ พูดดีๆนะ พูดให้ถูกตามกฎระเบียบกฎหมายนะ ก็คือเราพูดคุยกันดีๆแหละ ขอความเห็นใจนะ จากลูกหนี้นะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้นะคะ ในเรื่องของคำมั่นสัญญานะ คือเขาอาจจะไม่ได้ให้เงินเดือนนี้ แต่เขาอาจจะบอกว่า รอให้ ขายบ้านได้ก่อน ขายที่ได้ก่อนนะคะ หรือรอให้มีเรื่องของการเงินนะคะ เกิดขึ้นเขาก็จะนำมาใช้นะ มันก็จะมีการพูดคุยตกลงกันแหละ แล้วทำให้เกิดโอกาสที่ดีนะคะ กับเรื่องของรายได้หรือการเงินด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องบอกว่าคนโสดมีดวงนะที่จะพบรักจากการทำงานนะ หรือพบรักจากการติดต่องาน หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ จริงๆอ่ะมันมีอิทธิพลของไพ่ความเสียหายด้านความรักเข้ามา แต่ว่านะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่คนโสดยังไงก็มีโอกาสที่จะเจอแน่นอนรวมถึงนะคะพบรักต่างวัยด้วย หรือคนเก่าอาจจะกลับเข้ามาขอคืนดี หรือกลับเข้ามาขอคบหาอีกรอบหนึ่งนะคะฉันถือว่าความรักสำหรับคนโสดนี้ต้องมองว่ามีโอกาสนะ บางคนก็มีเรื่องของการพูดคุยอ่ะหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์มาแล้วประมาณห้าเดือนนะความรักช่วงนี้มันก็เริ่มก่อร่างสร้างตัว เริ่มมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆก็น่าที่จะส่งผลดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจอ่ะบางคู่ทำงานด้วยกัน หรือว่าทำงานที่เดียวกันนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่านะคะก็จะได้คู่ขยันนั่นแหละ หรือคู่ก็จะเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ก็มองว่าเป็นคู่ที่ดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองบ้างนะ มีปัญหานะให้ต้องจัดการบ้าง แต่ถือว่าเป็นคู่กัน ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ หรือกลับมาคืนดีกันได้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะ มีอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะ เรื่องของอาหารการกินต่างๆ ต้องรอบคอบนะคะ หรือต้องควบคุมนะคะ กินให้เป็นเวลานะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เป็นเวลาด้วย หรือพักผ่อนให้เต็มที่ สุขภาพร่างกายก็ดูว่าจะยังไม่แย่นะ เพราะยังเห็นที่ผลของไพ่คุณหมออยู่นะ คุณหมอก็จะเป็นคุณหมอใกล้ๆบ้านนั่นแหละนะ ก็จะเข้ามาดูแล หรือเข้ามาให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีนี้เด่นเรื่องงาน เดือนนี้ต้องเต็มที่ อาจจะเป็นเดือนที่เราได้เริ่มต้นทำงานด้วย แล้วก็คนไหนที่กำลังรอการสอบบรรจุนะคะ หรือรอการถูกโปรโมทจะมีข่าวดีนะคะ การเงินนี้รายได้มาจากงาน ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงจะได้เริ่มต้นความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี้ก็เด่นเรื่องงานเหมือนกัน ธุรกิจการงานเติบโตได้เร็ว แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าด้วยนะคะ ถือว่าการทำงานยังเกิดโอกาส แต่ต้องระมัดระวังนะคะ การประสานงานหรือการร่วมงานกันด้วย นี่ก็ให้รอบคอบนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ รายได้มาจากงาน แต่จะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการเงินและดวงมีโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบด้านการเงินนะ หรืออาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ ฉะนั้นต้องควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ใช่รักแท้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องพัฒนาไปก่อน แล้วต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยัง ถ้าเขายังโสดพัฒนาได้ แต่ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วต้องระวัง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักนะคะที่ต้องระวังเรื่องของมือที่สามนะ แต่ถือว่ายังรักกันอยู่นะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาเข้ามาให้ไปปรับ คือบางคู่นี่เอาแต่ทำงานไม่ได้ใส่ใจกันเลยนะคะ ฉะนั้นต้องไปปรับกันให้มากหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนี้ดวงเด่นนะเรื่องงานการเงินเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็คุณสุภาพสตรีนี่เด่นมากนะหรือคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือธุรกิจ รวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ทั้งในและต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีเดือนนี้นะคะ การทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง คือบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการทำงานนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราทำงานดึกมากขึ้น หรือต้องทำงานเช้ามากขึ้นด้วยนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่เหนื่อยแหละนะคะ หรือยังถูกควบคุมเรื่องของการทำงานอยู่ ฉะนั้นขอให้อดทนละกัน หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจการงานก็ต้องไปลองปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่วงเวลาเข้ามานะ หรือต้องเพิ่มช่วงเวลาเข้ามากับการค้าการขายอ่ะ จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ อันนี้ยังต้องรอบคอบนะ อาจจะมีการต่อเติมซ่อมแซมนะคะ หรือมีความคิดที่จะซื้อหรือจะขายที่นะคะ ก็ถือว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้าง แต่ถือว่ายังไงการเงินก็ยังไม่แย่ ยังควบคุมได้นะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนี้ดวงเด่นกับเรื่องงานการเงิน แล้วก็เด่นเรื่องของความรักนะ ถือเป็นเดือนแห่งความราบรื่นนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบ ถึง สามสิบสาม ปีนะคะ ก็เด่นในเรื่องงานเหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่ทำงานธุรกิจครอบครัว อันนี้ถือว่าส่งผลดี หรือคนที่ทำงานขายบ้านนะคะ หรือว่า คนที่มีคอนโดอพาร์ตเมนต์น่ะนะ หรือการขายหรือการทำธุรกิจด้านนี้หรือคนที่ขายอาหารการกินเครื่องดื่มนะคะ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการทุกรูปแบบเลย อันนี้ก็มองว่าถูกโฉลกหมดเลย หรือคนที่ทำงานประจำก็ยังเป็นเดือนที่ราบรื่นแล้วก็มีความสุข การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเรื่องของความรักนี่เด่นเลยนะ มีโอกาสพบรักแท้นะคะ แล้วก็คนที่มีคู่หรือมีคนรักอาจจะแต่งงานหรือมีงานวิวาห์ สามีภรรยาก็อาจจะมีข่าวดีมีการตั้งครรภ์ค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบสี่ นะคะ ถึง สามสิบหก ปีนะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีการสอบบรรจุผ่าน หรือการถูกโปรโมทนะ หรือได้รับโครงการ หรือได้รับโอกาสดีๆ การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะ แล้วก็อาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วย หรือว่ามีเรื่องของมรดกเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเด่นเหมือนกันค่ะ มีดวงที่จะพบรักที่ดี ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ค่อนข้างสดชื่น อาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลหรือการตั้งครรภ์ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนี้ก็เด่นเรื่องงานผู้ใหญ่นะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่เรามีการเปิดร้านใหม่ก็ได้หรือเปิดกิจการนะคะนี่ก็ถือว่าการทำงานทุกอย่างนะก็เกิดโอกาสด้วยคนที่ทำงานประจำนะคะก็ส่งผลดีค่ะรายได้การเงินก็ราบรื่นนะส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่าคนโสดเด่นส่วนคนที่มีคู่ก็เป็นเดือนแห่งความสดใสเลยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปีเดือนนี้ก็ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานจะสามารถแก้ไขปัญหาเก่าๆได้รวมถึงนะคะอาจจะมีคนเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะสามารถต่อยอดออกไปได้อีกโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจเดิมๆที่มีความคิดที่จะต่อยอดออกไปก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความก้าวหน้านะคะหรือมีคนเข้ามาติดต่อธุรกิจการค้านะคะทำให้เกิดโอกาสเพิ่มมากขึ้นคนที่กำลังนะคะอยากจะย้ายกลับไปทำงานที่ถิ่นฐานบ้านเกิดหรือที่เก่าขอให้ทำเรื่องยื่นไปก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีการเงินนี้รายได้ดีมีสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าอาจจะกลับเข้ามาขอคืนดีส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีเดือนนี้อาจจะเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานบ้างนะคะอาจจะทำงานดึกมากขึ้นนะคะแต่ถือว่าการทำงานก็ยังเกิดโอกาสนะในช่วงเดือนนี้อยู่การเงินนี่รายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายอาจจะมีหรือว่าได้การเงินล่าช้าบ้างนะคะนี้เราก็ต้องไปควบคุมส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่นะคะก็ต้องไปปรับกันคนที่เกิดในช่วงอายุนี้นะอาจจะมีเรื่องปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านหรือเรื่องที่เข้ามาให้จัดการในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อหรือการจะขายนะคะก็มองว่ายังเกิดโอกาสนะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีดวงการทำงานเด่นการเงินก็ดีนะคะและเรื่องของความรักก็ส่งผลดีด้วยค่ะคนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีนี่ก็เด่นเหมือนกันทั้งเรื่องงานความสำเร็จความสุขนะคะหรือความราบรื่นจะเกิดขึ้นการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักก็ค่อนข้างสดใสมีโอกาสพบรักที่ดีนะพบรักที่เป็นคู่กันสามีภรรยาก็หวานชื่นนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีดวงการงานก็ส่งผลดีการเงินก็ราบรื่นนะคะเรื่องของความรักก็ค่อนข้างสดใสรวมถึงคนไหนที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความก็จะมีเรื่องของข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบสาม นะคะจนถึง ห้าสิบหก ปีดวงเด่นเรื่องของการทำงานนะคะมีความราบรื่นนะแล้วก็การเงินก็รายได้ดีด้วยเรื่องของความรักนะก็เป็นเดือนแห่งความสุขเลยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะคะดวงชะตาในเรื่องของการทำงานก็ส่งผลดีเหมือนกันคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาสนับสนุนดวงด้านการทำงานนะคะหรือทำให้เรื่องของธุรกิจการงานเติบโตมากขึ้นการเงินรายได้ก็ยังเกิดโอกาสนะส่วนเรื่องของความรักก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามก็จะกลับมาคืนดีนะคะหรือเป็นความรักที่มีความสุขรวมถึงเรื่องลูกเรื่องบริวารหรือคนในครอบครัวนะคะก็น่าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือทุกเรื่องนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปีนะคะ มองว่าการทำงานยังส่งผลดีนะคะ ก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็ยังสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่างานก็ยังดีแหละ การเงินนะคะ ก็ถือว่ารายได้ยังส่งผลในด้านดี ส่วนเรื่องของความรักก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันนะ เพราะเป็นคู่ที่อยู่กันแบบเพื่อนนะ แล้วก็ช่วยเหลือกันด้วยนะคะ ถ้าเดือนนี้มีการยกย้ายเกิดขึ้นก็จะเป็นการยกย้ายที่ดีมากขึ้นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปี เดือนนี้ยังเหนื่อยกับเรื่องงานนะ ยังมีปัญหาให้ต้องลงไปแก้ไขด้วยตัวเองนะคะ ฉะนั้นขอให้อดทนแล้วกัน มองว่าจะแก้ไขปัญหาไปได้ การเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่เรื่องของงานหรือธุรกิจยังดีอยู่ ก็เลยทำให้เรื่องของการเงินไม่น่าจะติดขัดเยอะ ส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกัน รวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายหัวใจความดันต้องระวังนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปีนะ ถือว่าดวงชะตานี้ราบรื่นมากๆ แล้วเป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะดวงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลอยู่นะคะ รวมถึงถ้ามีเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลในช่วงนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆนะคะ จะเข้ามาคุ้มครองดวงชะตาแล้วทำให้ส่งผลดี จะเจอคนที่ดี เจอคนใจบุญใจกุศลนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแล แล้วแก้ไขปัญหาให้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินนะ หรือเรื่องสุขภาพต่างๆ ก็จะเจอคนเก่งๆนะคะ เข้ามาดูแลด้วย คนที่เกิดช่วงวัยนี้เป็นคนใจบุญใจกุศล เป็นคนที่ชอบสวดมนต์นะคะ ฉะนั้นถือว่าบุญกุศลที่ได้สร้างได้ทำก็จะเข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตานะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปี เดือนนี้ยังเหนื่อยกับเรื่องงานอยู่เลยนะ อาจจะมีคนทำงานให้แต่ต้องลงไปควบคุมด้วยตัวเองนะ ต้องลงไปดูแลนะคะ ต้องลงไปนะทำให้เกิดรายละเอียดนะคะ หรือในเรื่องของการทำงานที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อย่าไปจู้จี้จุกจิกเยอะละกัน มองว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานยังเป็นคนที่เก่งอยู่นะคะ หรือยังสามารถแก้ไขปัญหาให้กับคนช่วงอายุนี้ได้นะคะอยากให้ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งนะ ช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีดวงเด่นค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างเด่นนะ อาจจะมีโชคการเงินหรือการลงทุนก็เกิดกำไรนะคะ ฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินหน้าที่จะเข้ามาแล้วก็เกิดโอกาสนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปี อิทธิพลของไพ่การเดินทางหรือการเคลื่อนไหว เข้ามาอยู่ในช่วงอายุของตัวเองนะ อายุขนาดนี้แล้วยังเดินทางตลอด เป็นเดือนที่อาจจะชีพจรลงเท้านะ หรือมีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศด้วย หรืออาจจะมีคนทางไกลนะคะ เข้ามาติดต่อธุรกิจการงานหรือเดินทางมาเยือนก็ได้นะ รวมถึงบางคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรถเรื่องยานพาหนะเรื่องของการขนส่ง อันนี้ไม่แปลกนะคะ แต่ถือว่าคนที่อายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีเนี่ยก็ยังมีความแข็งแรงอ่ะนะ ยังเดินเหินได้ ยังเคลื่อนไหวได้นะคะ หรือยังสามารถทำทุกอย่างได้อย่างแข็งแรงด้วย ฉะนั้นถือว่าดวงชะตาไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพียงแต่เดินทางมากไปหน่อยนะคะ ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ต้องพยายามดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารให้เป็นเวลาด้วย ทุกอย่างก็จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อาจจะเป็นเดือนที่เรามีการซื้อรถก็ได้ หรือการเปลี่ยนรถนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิด วันเสาร์นะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยไพ่ห้าเหรียญแหละ ห้าเหรียญคือเงินเสียหายไง ขึ้นมาเดือนไหนเดือนนั้นก็ใช้จ่ายเยอะนะคะ แต่ถ้าเราดูโดยรวมแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่ที่เสียหายนะ น่าจะเป็นเรื่องของการแบบอดออมเงินมากกว่านะ หรือการใช้จ่ายเงินที่ที่คิดมากขึ้น เกิดประโยชน์มากขึ้นน่ะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เรากำลังจะทำให้เรื่องของหนี้สินของตัวเองเนี่ยลดน้อยถอยลงไปด้วยเห็นไหมคะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของปัญหาการเงินมันยังเคลื่อนไหวในทิศทางที่เกิดโอกาสนะคะ แล้วก็ส่งผลในด้านดี แต่สิ่งที่ให้เขาเตือนเราก็ต้องระวัง คนที่ชอบช็อปเกินตัวนะ หรือชอบซื้อของนะคะ ตลอดเวลานี้เราก็ต้องระมัดระวังด้วยไม่งั้นกระเป๋าฉีกเลยนะ ฉะนั้นก็ถือว่ายังไงก็เป็นเดือนที่นะคะจะสามารถนะคะไปได้ไกลแหละ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหานะคะ ได้เป็นอย่างดี ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ